เหยื่อมี ล่อให้หลงไหล ฝึกใจอย่าให้ลุ่มหลง ติดกับเข้าแล้วไม่แคล้วดับลง สติมั่นคงมุ่งตรงทางควร ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆค่ำวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลาดีๆ 19:01 น.โดยประมาณ สำหรับค่ำวันนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2569 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือนยี่ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณโยมวันนี้เพิ่งจะแล้วเสร็จสำเร็จภารกิจต่างๆแต่ก็ยังไม่หมดนะเดี๋ยวออกอากาศเสร็จก็จะขึ้นไปที่ศาลาเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีบำเพ็ญพระกุศล ประจำวันในค่ำคืนนี้แล้วก็ต่อด้วยการบรรยาย ไปจนนู้นนะคุณโยมกว่า 3 ทุ่มนะกว่าจะแยกย้ายกันได้ ก็ทุกวันนะที่เราอยู่นั้นก็ทำหน้าที่ และในส่วนของภารกิจตลอดทั้งวันนะวันนี้ก็โมทนาบุญหลายท่านเลยนะก่อนอื่นก็ ขอโมทนาบุญต้นรายการเลยนะสำหรับผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำคูณในการเดินทางไปอินเดียในครั้งนี้ มีคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามก็ร่วมบุญฝากไปทำบุญด้วย 2,000 บาทโมทนานะแล้วก็มีโยมไม่ประสงค์ออกนามอีก 1,000 บาทก็เกื้อกูลกัน และในส่วนของภารกิจบุญที่แสวงบุญที่อินเดียนั้นเนี่ยเราจะเดินทางวันที่ 14 ก็แบ่งกันไปสายต่างๆไปรวมตัวกันที่ดอนเมืองนะ 14 อีกอึดใจเดียวคุณโยม พรุ่งนี้ก็จัดเตรียมในเรื่องข้าวของเครื่องใช้ที่ควรจะ นำไป ให้ราบรื่นเรียบร้อยได้ดี ก็เป็นโอกาสเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสในการได้พาญาติโยมไปด้วยจริงก็จะไปแบบง่ายๆนะคือซื้อตั๋วแล้วก็บินเลยแต่ว่า พอถึงเวลาจริงๆก็คนนั้นขอความอนุเคราะห์ยังไม่เคยไปก็พากันไป คนนี้เคยไปแล้วก็ไปอีก ก็ไปร่วมกันก็เป็นการได้เกื้อกูลกันจนได้1บัตรนะบัตรใหญ่คุณโยม ก็ได้เต็มบัตรใหญ่กำลังดี <coughs> ไปก็นะ5 วัน นะซึ่งก็ไม่ได้เก็บเงินราคาอะไรก็ค่าใช้จ่ายหักกันหารกันนะรถบัสใหญ่หารกันออกมาเท่าไหร่ค่าดำเนินการในการบริหารจัดการเท่าไหร่แล้วก็ พักผ่อนกันตามวัดตามวานะ ก็ทำบุญกันไปนะเป็นนักแสวงบุญที่ดี นั้นในส่วนของภารกิจในการเดินทางแสวงบุญก็เริ่มในวันที่14นะ ท่านญาติโยมที่มีโอกาสในการร่วมด้วยช่วยกันนะก็เรียนเชิญนะโมทนาบุญในการนี้เพราะว่าปีนี้ ต้นปีก็ได้มีโอกาสในการได้พากันไป สร้างกุศลไปปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ไปแสวงบุญด้วยให้มีความสุขล้น แล้วก็ไปถวายแรงงานด้วยวันหนึ่งปีที่เรานั้นอดทนนะสู้ทนฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอธิษฐานไว้ เราไปทำสัจจกิริยาของโยมเพราะอธิษฐานไว้ ก็ไปทำสัจจกิริยาคือไป ถ้าพูดเป็นภาษาทั่วไปก็ไปแก้คำอธิษฐานนั่นแหละ เราได้เอ่ยปากวาจาไว้อย่างนั้นอย่างนี้ปฏิบัติบารมีก็ ไปตามที่เราได้สมความปรารถนา ไปถวายแรงงานต่อองค์พระสัมมา ที่ตอนพระศรีมาโพนะ พระพุทธเมตตาแล้วก็หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ที่นาลันทา ก็ที่ทำให้กัสถูปนะที่แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นนี่ก็เป็นความปรารถนาที่เรามีโอกาสนะยังมีลมหายใจอยู่แล้วก็ภารกิจแล้วเสร็จสำเร็จดีก็ไป นะเดินทางกันไป จังหวะโชคดีด้วยไม่ได้แพงอะไรค่าตั๋วก็ไม่ได้หนักมาก ในส่วนนี้แล้วก็ลงพุทธคยาเลยดูบินตรงลงเลยก็ ไปร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้เลทก็ดี 2,000 บาท 1,000 บาทไทยแลกได้ 2,800 รูปีก็เป็นเลทที่ดี นะสมัยก่อนไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะ 1,500 1,600 ไล่มาจนเป็น 2,000 2,200 2,400 เนี่ยมาเป็น 2,800 ละนะ เรทดีนี่คือดีสำหรับเรานะ คือได้ทำบุญได้เยอะขึ้นในต้นทุนที่น้อยลงนะเป็นอย่างนั้น คือเวลาแบงค์พันเราไป1ใบแลกได้เขา 2,800 อย่างนี้มันก็ดู 2 เท่ากว่านะ 2.8 เท่า ก็เป็นประโยชน์สำหรับเราเหลือขนาดเพราะว่าเราก็ทำบุญเนาะตั้งเจตนาทั้งแจกทานด้วยทำบุญด้วยแล้วก็ไปขึ้นเขาคิชฌกูฏ ไปในส่วนที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นความตั้งใจเดินทางวันที่14กลับวันที่18ไปแค่5วันเพราะว่าเราไปแค่2สังเวยครึ่งทางนะไม่ได้ไปครบ4สังเวยแต่ครูบาอาจารย์ท่านทำสปอตนะเห็นท่านประกาศอยู่ตอนนี้ก็รวบรวมศรัทธาของญาติโยมที่ท่านจะพาเดินทางไปรอบแรกท่านก็ไป30นะ30กว่าท่าน ไปรอบสาธยายท่านไปปีละ2รอบรอบที่2ไปมีนาคมนั้นก็ช่วงปลายกุมภานะท่านไปก็ รู้สึกจะเก็บ 28,500 มั้งประมาณนี้ แล้วก็รวบรวมศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็ทยอยเห็นว่ามีทางสถานีจองมาด้วยก็โมทนาบุญล่วงหน้านะอันนี้ก็ต้อง ว่ากันไปแต่ว่านี้อยู่ในส่วนของครูบาอาจารย์ท่านอันนี้ไม่ได้นะทับกันนะ คือต่างคนต่างก็ดำเนินหน้าที่นะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็ดูแลพาญาติโยมไปเป็นประจำทุกปีก็มีสายบุญต่างๆ ก็ไปปฏิบัตินะรอบที่ท่านไปนี้ก็ นะปลายเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ก็เป็นรอบที่เรียกว่าไปสี่สังเวยเลย285นะประมาณนั้น 28,500 บาท ก็เป็นตัวเลขที่ท่านประกาศออกทางสปอร์ตไว้นี่ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ท่านด้วยเพราะว่าท่านก็ฝากไว้ ส่วนของเราเองก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ในอะไรเพราะว่าเป็นภายในยังไม่ได้ เปิดในส่วนของ เปิดรับญาติโยมเราก็ยังไม่เคยนะ คือเราก็ไปกันเป็นการภายในได้บัสใหญ่คุณโยมถ้าเปิดรับเดี๋ยวจะล้นบัสนะทีนี้ก็จะ กลายเป็นเรื่องดูแลยากคุณโยมเคยมีไป2บัสเนี่ยโหมันลำบากนะ การจะดูแลคนให้เหมือนกันฟังเรื่องราวเดียวกันหรือว่าดูแลเกื้อกูลกันมันไม่เหมือนกันหรอกคุณโยมคนขับรถก็คนละคันถูกไหม งั้นเราคุมอยู่ในบัสเดียวเราก็กำลังดีดูแลกันได้ทั่วถึงแล้วก็แถวหลังเราตัดทิ้งเพราะว่าเอาไว้วางของไม่ให้กระโดด เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่กระโดดแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางไกลขนาดนั้น ลงตรงพุทธคยาเลยแล้วก็เดินทางแต่ละที่นั้นก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว สบายๆนะก็เป็นเรื่องของการวางงานไว้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า แต่ถ้าไปถึงขนาดไปเนปาลไป ที่พระนิพพานนะโอ้คุณโยมไปเนี่ยวัดพระเชตวันนั้นก็ต้องเต็มเวลาเป็น10วันแล้วก็โดยเฉพาะตัวเลขของมูลค่าก็จะมากอีกนะตัวเลขก็จะสูงขึ้นไปอีก ของเราไม่ถึงขนาดนั้นคุณโยมภาพเองก็ไม่กี่บาทนะแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนของการที่พากันไปเฉยๆไม่ได้มีเรื่องของค่างวดอะไรหรือว่ากำไรไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะไม่ได้เอาดีด้านนี้ แค่ว่าให้เขาคิดให้เราค่าตั๋วเท่าไหร่ค่ารถบัสเท่าไหร่ค่าทำวีซ่าค่าเดินทางค่าใช้จ่าย ส่วนที่เราจะต้องเตรียมไปเท่าไหร่ก็หารกันนะก็มาช่วยกันญาติโยมก็โมทนากัน ในส่วนนี้ก็ไปกันเท่านั้นเอง นั้นในเรื่องของ วันนี้เองก็โมทนาบุญ โยมผู้ใจบุญท่านหนึ่งที่มาจากราชบุรีท่านก็รับปากรับคำไว้วันก่อนหน้านี้โยมสุจินทราพระอุพลอยราชบุรี รับเป็นเจ้าภาพในส่วนของการเติมเต็มนะ ขุดสระให้ 10,000 บาทที่มาร่วมเททองด้วยแล้วก็ยังเติมเต็มในส่วนของงานบุญขุดสระ ที่เรามีงานบุญขุดสระอยู่9กองทุนประมาณ9กองทุน ทุนละ 10,000 บาท 10,000 บาทที่ยังคงค้างอยู่นะ ท่านก็มีความประสงค์ที่จะเกื้อกูลรับ1กองบุญ 10,000 บาทนะแล้วก็มี พระพุทธรูปองค์จำลองปางเปิดโลกนะพระพุทธนิมิตไตรภูมิธรรมจำลองมอบให้เทกันหน้างานเลยนะท่านเห็นแล้วท่านก็ปิติปราโมทย์ในหัวใจแล้วก็มี โยมที่ท่านได้ รับเป็นเจ้าภาพกันไว้คนละหมื่นละหมื่นตอนนั้นก็โมทนากัน นั่นนี่ก็เป็น เรื่องของกิจกรรมที่เราได้มีโอกาส <coughs> เชิญชวนนะวันงานนะวันงานเลยนะท่านก็รับปากรับคำวันนี้ท่านออกมาให้แล้วแต่พรุ่งนี้รถเครื่องจักรใหญ่ก็จะเข้าแล้ว วันนี้ก็พร้อมแล้วนะเข้ามาดูความเรียบร้อยแล้วก็ลุยกัน1สัปดาห์เรากลับมาจากที่ อินเดียก็คงจะเห็นสระเลยนะ เพราะว่าทำทุกวันแล้วกลับมาก็มาเคลียร์กันวันนี้ก็เตรียมสตางค์ไว้แล้วนะสำหรับจ่าย ค่าใช้จ่ายแล้วก็กันงบไว้ในส่วนนี้เพื่อที่จะต้องดำเนินไปตามวิถีเพราะว่าเขาทำงานเขาก็ต้องได้สตางค์นะ ก็ต้องทำให้คุ้มค่า นั้นท่านก็โมทนานะโอนปัจจัยมาเราก็รับปัจจัยเรียบร้อยก็ใช้ไปก็อย่างเป็นพระเราก็รับปัจจัยแล้วก็ทำไปตามที่โยมไว้วางใจ นะด้วยความไว้วางใจของโยมจึงใจมั่นใจว่าเราทำภารกิจของพระศาสนาได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์เพราะว่า เรามีความบริสุทธิ์ในใจแล้วก็ ในความทุ่มเททำด้วยความถวายชีวิตนะท่านก็ไว้วางใจในตรงนี้เห็นจริงด้วยประจักษ์แจ้งด้วยก็รู้ทันทีว่าเราทำจริง นี่ก็เป็นบุญญาวิถี งั้นกิจกรรมใดๆก็ตามทีก็เป็นประโยชน์มากมีเราก็ทำของเราไปก็เดี๋ยว นะก็โมทนาของเราไป ฉะนั้นในส่วนของกองบุญ ที่เราเปิดไว้ทั้งในส่วนของการบูรณะองค์พระพุทธรูปซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนะทุนละ1,000 บาท1,000 บาทเราก็มีในส่วนประธานอุปถัมภ์ก็ 2,000 บาทเปิดไว้10กองทุนเท่านั้นสำหรับ 2,000 เพราะเขาใช้งบประมาณ 20,000 บาทโดยประมาณ วันศุกร์เขาจะมายก นะองค์พระไปแล้วคุณโยมเขาให้เราทำงาน5วันนะ หาเจ้าภาพ5วันวันนี้ได้มา1ทุน ครึ่งนะ1ทุนครึ่งก็อีก8ทุนครึ่งนะก็ค่อยๆหาไป นั่นทุนละ 2,000 สำหรับบูรณะทำสีนะทำใหม่แล้วก็ปรับปรุงนะเชื่อมทำเก็บ ขัดโป๊ดูแลในส่วนขององค์พระให้งดงามสืบไปอันนี้เป็นความตั้งใจเพราะว่าเขาหล่อไว้ ถ้าปัจจุบันก็อย่างที่บอก 800,000 นะคุณโยมถ้าเราสร้างใหม่นะเราก็ไม่มีโอกาสแล้ว ฉะนั้นของดีมีอยู่แล้วก็เอาไปทำสีซะให้คุ้มค่าแล้วก็กลับมาก็สดใส อันญาติโยมก็ร่วมกับบูรณะรื้อในความเสียหายออกแล้วก็ใส่ในความดีเข้าไป งั้นเรามีโอกาสก็ร่วมด้วยช่วยกันจะ1,000จะ500หรือว่าจะ 2,000 ตามประธานอุปถัมภ์ก็ได้ ก็ตามอัธยาศัยคุณโยมฝากไว้ที่061 919 9149 061 919 9149 ก็เป็นบุญจัดสรร ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสได้ร่วมกันในส่วนนี้เพราะการบูรณะองค์พระพุทธรูปนั้นถือว่าเป็นการได้นะดูแลของเดิมเสริมด้วยของดี นะพระเองก็ถือโอกาสนะไปอยู่ที่ไหนก็ตามทีเป็นคนที่เป็นพระที่เคารพรักในพุทธองค์มากนะแล้วก็ ไม่ใช่แค่พระองค์อย่างเดียวพระสาวกด้วยนะฉะนั้นพอไปเจอเห็นพระชำรุดทรุดโทรมมันทำใจไม่ได้โยมชีวิตเราก็ไม่ใช่จะสู้ดีถูกไหม ชีวิตเราก็แตกร้าวมาในชีวิตนี้นะเราก็อธิษฐานอย่างนี้นะ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้แตกร้าวให้ครอบครัวมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองอย่าได้แตกร้าวอย่าได้มีความเสียหาย อย่าได้ร้าวฉานเกิดขึ้นในครัวเรือนขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยอธิษฐานจิตแล้วเนี่ยให้มีความมั่นคงในครอบครัวในชีวิตในทรัพย์สินสืบไป ทั้งภายนอกภายในนะใจก็ไม่แตกร้าวกายก็ไม่เปราะบาง ก็แข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยนี่ก็เป็นความตั้งใจในการบูรณะองค์พระขึ้นมาตั้งแต่นี่เลยก็ยังตั้งแต่พระเศียรลงมาเลยเพราะว่าร้าวแตกหมด เห็นแล้วก็ สงสารนะสงสารนึกถึงเรานะ แล้วก็กราบทุกวันนะก็ยังเห็นทุกครั้งก็อธิษฐานมานานแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาแต่รอบนี้ถึงเวลาแล้ว ก็ลุยกันเต็มที่ นั้นในส่วนนี้ก็อธิษฐานไว้นะก็เชื่อว่าญาติโยมผู้ร่วมบุญร่วมกุศลกันก็คงจะอธิษฐานแบบเดียวกันนะ ให้เกิดความสวัสดีนะความแตกร้าวความร้าวฉานใดๆที่ เขามีก็อย่าให้มีแก่เราคือคนอื่นเขามีไปตามธรรมชาติของกรรมแต่อย่าให้มีแต่เรา อย่าให้มีเกิดขึ้นแก่เรา นี่ตั้งใจอย่างนั้น ฉันก็เลยชวนญาติโยมนะร่วมด้วยช่วยกันในส่วนนี้นั่นก็เป็นบุญส่งในส่วนของก่อนไปอินเดียก็จะเป็นการดีเพราะว่าในวันศุกร์เขาทำอาทิตย์หนึ่งก็จะ กลับมาก็พอดีแหละสิ้นเดือนนี้ก็คงจะได้เห็นความงดงามพอดีเวลาเขากลับมาส่งคืน อันนี้ทำที่โรงหล่อเลยนะเอากลับไปทำโรงหล่อ ก็ฝากไว้ที่ 0619199149 เนี่ย0619199149สำหรับในส่วนขององค์พระพุทธรูปนะ เดี๋ยววันนี้จะลงเพจแล้วเพราะว่า ก็ต้องเป็นคลิป ให้โยมเห็นของจริงกันนะบางทีลงภาพมันไม่เห็นหรอกเพราะว่ากล้องมันก็อาจจะไม่ได้ เห็นชัดขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นคลิปก็จะง่าย ให้เราดูแลกัน ก็เป็นความมุ่งมั่นนะยังมีโอกาสก็น้อมนำร่วมกันกับโยมอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านที่มีโอกาสก็มาอนุโมทนา เนี่ยโอนบัญชีพร้อมเพย์ก็ได้ 0984141525 0984141525 ก็เป็นพร้อมเพย์ก็ใช้สำหรับจ่ายเขานี่แหละ เนี่ยเพราะว่าบัญชีในส่วนของวันนี้เองเขาก็ประชุมกันเรื่องบัญชีเราก็แจ้งทาง กองงานไปแล้วว่าเนี่ยของเราก็รอเวลาท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งเรื่องของการจดวัดจดวาให้เมื่อจดวัดแล้วก็สามารถเปิดบัญชีวัด ได้อย่างองอาจ ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ตอนนี้ยังไปจดไม่ได้เพราะว่า อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงาน นั่นก็ต้องบริหารจัดการโดยระบบในความไว้วางใจเกื้อกูลกันไปก่อนในส่วนนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราจดนะวัดเรียบร้อยเปิดเป็นในส่วนของบัญชีวัดก็จะประกาศในบัญชีให้ชัดเจนในส่วนนี้นิยมก็จะได้สบายใจคือทำวัดนี้ก็ลงวัดนี้ว่างั้นเถอะ นะแล้วก็สามารถออกใบอนุโมทนาบัตรเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้อันนี้ก็เขาก็ภายในปีนี้แหละท่านก็จะเร่งให้ เราก็เลยโชคดีไปวันนี้เขาจัดการประชุมวันนี้ไปประชุม นะก็จังหวะก็มีข้อสงสัยให้ซักถามแล้วก็ให้เรา ยกมือยกไม้เพราะเรากำลังเริ่มดำเนินการท่านบอกว่าต้องเร่งดำเนินการนะเริ่มแล้วก็ต้องเร่งแหละแต่ไม่จำเป็นต้องมีโบสถ์นะการเป็นวัดเป็นวาก็มีเงื่อนไขอยู่ตามกฎหมาย เราก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะดำเนินการได้ในส่วนนี้ท่านผอ.สำนักพุทธในพระนครศรีอยุธยาท่านมาเอง ก็เพิ่งเห็นหน้าเห็นตากันอยู่วันนี้เจอแต่ของดีๆนะ อยู่มาหลายปีก็เพิ่งได้ไปโรงเรียนนะวันนี้ก็เจอผอ.นะเจอผอ.โรงเรียนพอไปประชุมก็อยู่มาตั้งนานปีเพิ่งได้เจอผอ.สำนักพุทธที่ในส่วนของผู้ดูแลนะโดยตรง ท่านก็มาใกล้เราแล้วนะถึงเวลาคงจะได้มาเยี่ยมเยียนสถานที่อย่างนี้ แล้วก็คณะสงฆ์ทั้งหมดก็เห็นพ้องต้องกันวันนี้โอ้ท่านเมตตามากนะ ได้ยกงานประชุมนี้ให้เราสามารถจะสอบถามแล้วก็ปรึกษาหารือในเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มีหลวงพ่อตำบลเป็นผู้ดูแล มีนายอำเภอเป็นผู้ดำเนินงาน เป็นผู้ประสานงาน งั้นก็โล่งโปร่งสบายงั้นวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสเราก็เตรียมการของเราไว้เดี๋ยวกลับจากอินเดียก่อนโยมก็ลุยกันเต็มที่ นะนั้นโยมก็ต้องเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวต้องมีกุฏิ หนึ่งหลังก่อนนะต้องปลูกขึ้นมาในที่แปลงนี้แล้วก็เริ่มต้นย้ายของเข้าเลยในส่วนต้นไม้ที่เรามีเราก็ทำ ท่านก็บอกว่าถ้าวันที่มันเป็นโฉนดแล้วชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรแต่มันชัดเจนโดยที่เราทำด้วยความตั้งใจก็ลุยกันเลย ท่านก็พร้อมนะก็มันต้องปรับที่ไม่ใช่เป็นนาอยู่อย่างนั้นแล้วจะไปขอวัดมันก็ค่อยเห็นแต่แปลงนาก็โยมจะไปขอวัดยังไงใช่ไหม อะไรก็ไม่มีอันนี้เราไม่ต้องคุณโยม ถึงเวลานะ ขุดสระเรียบร้อยปรับที่เอาหญ้าเทียมไปปูเข้า <coughs> นะแล้วก็ทำลานที่เรามีนะฐานโบสถ์นะ เอาหญ้าเทียมไปใช้ก่อนก็ไปปูให้เรียบร้อยดีๆแล้วพระไปตั้ง แล้วก็ มีกุฏิเนี่ยที่เราพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปสร้างขึ้นมาแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าไว้สำหรับเข้าจริงๆแล้วก็มี นะกิจกรรมในส่วนต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้เห็นกันเป็น เหตุปัจจัยที่เราจะเกื้อกูลกันในการจดวัดในครั้งนี้ฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันโยมงานนี้เราก็จะ เริ่มต้นในการลุยกันในปีนี้เพราะว่าทุกอย่างเราก็เตรียมการมาล่วงหน้าแล้วนานปีปีนี้ก็เลยคิดว่าเห็นสมควรจะดี69ด้วยเลขดีนะ ก็เป็นมงคลกับชีวิตของเราเองในชาติภพนี้เนาะได้สร้างวัดสร้างวากัน นี่ก็โชคดีไปได้เจอพระผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ถ้าเราไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทั้งพระสงฆ์เองนะที่ช่วยกันน้อมนำท่านก็มีความสุขนะ เขาก็มากับเรา12วัดเนี่ยท่านก็ชื่นชมวันนี้ไปท่านถามเห็นคนมาแล้วก็ปลื้มใจวัดวารามต่างๆเจ้าวาดนะ ก็ไปขับขานกันนะเล่าสู่ฟังอนุโมทนาบุญกันโอ้เห็นแล้วก็ชื่นใจไอ้ตัวเลขเขาไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าเท่าไหร่แต่เขาสนใจว่าคนมาได้อย่างไรนี่แหละนะแล้วต่างคนก็มีใจเป็นหนึ่งเดียวคือร่วมกันคือมันเห็นมันปิติปราโมทย์เป็นอย่างพระสงฆ์เจ้าวาดทั้งนั้นนะ แต่ประชุมกันวันนี้ท่านก็นะได้พบได้เจอกันท่านก็ถามไถ่งานการเรียบร้อยแล้วท่านชอบที่มันเรียบง่าย แล้วก็สะอาดสะอ้านเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันก็ใสๆก็โยมเราทำด้วยความสุขใจเนาะมันก็ใสๆท่านก็ปิติ เห็นแล้วก็ชื่นใจยิ่งองค์ปาฐกถาธรรมองค์ที่กล่าวสมโภชนิกถาท่านก็บอกว่าโอ้ผมเห็นแล้วก็แหม ชื่นใจมากนะ นี่มันเป็นอย่างนี้งั้นเราอยู่ที่ไหนมีผู้ใดอุปถัมภ์มันก็ยิ้มเป็นปรีนะ <coughs> นั่นความสุขความสวัสดีก็เกิดขึ้นมีเพราะเราตั้งใจทำเพียง เนี่ยตั้งใจทำถวายพระองค์แล้วก็ถวายเป็นหมู่สงฆ์ท่านก็ทราบอันนี้เราถวายอย่างที่ดินแปลงนี้ก็ถวายเป็นสมบัติพระศาสนาไม่ใช่เป็นของใครคนหนึ่งคนใดก็เดียวเป็นของวัดเนี่ยเป็นของวัดของวาสืบไปในพระศาสนา เราเนี่ยโอ้โหลาลับดับชีวาไปแล้วที่ยังอยู่กันอยู่นะเป็นวัดเป็นวาสืบไป วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าเหยื่อมีล่อให้หลงไหล ฝึกใจอย่าให้ลุ่มหลงติดกับเข้าแล้วไม่แคล้วดับลง สติมั่นคงมุ่งตรงทางควร ที่ ในส่วนของ การได้น้อมนำ โครงนี้กับพระมชาบิณฑบาต ก็รับบาตรโยมที่เขาขายอุปกรณ์ดักสัตว์ <coughs> เนี่ยทั้งเหยื่อด้วยนะ โยมนึกภาพนั้นในชีวิตหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตายทั้งทีเนาะ ได้ไปกินเหยื่อปลอมแล้วตายก็โยมว่ามันน่าตายไหมล่ะ ก็ไอเหยื่อจริงๆมันยังเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ถูกไหมมันยังเข้าปากบ้างนะมันยังกลืนกินได้ มนุษย์เรานี่ใช้เหยื่อปลอมคุณโยม เนี่ยแล้วก็ล่อหลอกคนล่อหลอกสัตว์คนก็อย่างที่บอกเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนี่ก็เหยื่อเหมือนกันตกเป็นเหยื่อโดน
ต้องเป็นเหยื่อ
กิเลสตัณหาลุ่มหลงเนี่ยเป็นข่าวก็ทุกวันคุณโยมอย่าว่าแต่โยมนะพระเราก็โดนกันมาดูสารพัดสารพัน นะมากันสวยงามเขาผ่องเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะเป็น AI นะหลอกทุกเรื่องนะไม่มีจริงสักเรื่องเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับจะเป็นนายพลนายพันโดนหมด นะผู้เกษียณวัยยิ่งโอ้ไปใหญ่เลยทีนี้เพราะว่าแหมความหลงไหลเนาะ เนี่ยนั้นมันเป็นเหยื่อทั้งนั้นเลยโยมเราเนี่ยโดนเหยื่อล่อเราก็งบเข้าไป เหยื่อปลอมเข้าไปเป็นไงตายฟรีคุณโยมถูกตวัด รัดลอยละลิ้วขึ้นน้ำมาก็ตายฟรี ไม่ได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะไรเลย เนี่ยท่านเหยื่อมีล่อให้หลงไหล ฝึกใจอย่าให้ลุ่มหลงแม่มันก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาให้ดี งั้นเมื่อเช้าไปเจอโอ้โหมันมียุทธวิธีบอกโอ้ทำไมมันมนุษย์เราจะเอาคุณโยมโอ้โหมันกับดักสัตว์นี่มันทุกรูปแบบ ไอ้เราก็ขับไอ้ตัวเราสมัยก่อนเนี่ยอะโตขึ้นมาจะมีสักกี่อย่างเชียวใช่ไหมเบ็ดไทย แม่ก็เอาไม้ไผ่มาผูกเอ็นแล้วก็ทำทุ่นเอารองเท้าเนี่ยไอ้รองเท้าแตะเราขาดเก่าๆแล้วก็ตัดแล้วก็ทำทุ่นแล้วก็มีเบ็ดเอาไอ้ปั้นแป้งนะเราไม่เคยใช้เหยื่อปลอมเพราะเราโตไม่ทันเหยื่อปลอมเราเกิดไม่ทันในยุคนี้ เราก็ใช้เหยื่อเป็นแป้งกวนนะแล้วก็ไปทำล่อปลาปลามันก็กินดีกินดี ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปตามวิถีของคนชาวบ้านนะพี่โยม เนี่ย ยังพอที่จะเห็นเลยมันก็เป็นธรรมชาติอะไรคือกับดักมันก็ดิบๆอ่ะทำไปตามมี ฉมวกก็แทงเอาสุ่มก็สุ่มเอาเนี่ยแล้วแต่ว่าเรามีความสามารถด้านไหน แต่ปัจจุบันมันไปไกลกว่านั้นคุณโยมโอ้โหไม่รู้อะไรต่ออะไรคุณโยมเมื่อวานนี้รอบดักสัตว์ แล้วมันก็ให้ปลาเข้าไปแล้วมันก็ออกไม่ได้คุณโยมแล้วอุปกรณ์มันเยอะเหลือเกินคือถ้าเกิดเป็นปลาก็ตายซะเถอะเพราะมันไม่รู้จะหลบยังไงคุณโยม เห็นแล้วก็โอ้โหถ้าเราเกิดเป็นสัตว์นี่ไม่รอดอะคุณโยม คือเสร็จหมดอะนะมนุษย์เนี่ยมันโอ้โหเอาหมดอะคุณโยม เนี่ยเคยเห็นที่เขาทำคลิปดักงูงูตัวอยู่ในป่าเนี่ยยังโดนมนุษย์จับเอามาเป็นอาหารโอ้คุณโยมมันโอชาสับหัวโบ๊ะแล้วก็ลอกตัวลูดลงไปผัดเผ็ดแหละ สารพัดนะจะสัตว์ดุร้ายแค่ไหนเอาสิมนุษย์เราจะนะ เอาซะหมดเลย เนี่ยนี่เพราะความหลงไหล กับดักที่เขาดักไว้มันมีเหยื่อล่ออยู่ เนี่ยมีเหยื่อล่ออยู่เราจะกินเหยื่อนี่เราก็ต้องหลงเข้าไปใน กับดักที่เขาวาง การเกิดก็เหมือนกันเนี่ยกับดักนิดเดียวคุณโยมโอ้โหอยากเกิดนิดเดียวในความหลงไหลในความเกิดเนี่ย ก็ทำให้ต้องเกิดมาทั้งชาติแล้วทีนี้ทำไงเดือดร้อนสิคุณโยมต้องมาตายอีก โดนประหารชีวิตในชาตินี้ใช่ไหม ติดคุกตลอดชีวิตแล้วจบลงที่ประหารชีวิตเนี่ยนั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้ คุกขันไปไหนไม่ได้เดี๋ยวต้องแก่เดี๋ยวต้องเจ็บเดี๋ยวต้องป่วยเดี๋ยวต้องพลัดพรากเดี๋ยวต้องลาจาก นี่เราเป็นอย่างนี้ งั้นเหยื่อฮุบนิดเดียวตอนจะตายในชาติที่แล้วนะแทนที่จะจบชาติไปได้ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะพวกเราเนี่ยนักฟังธรรมเนี่ยถูกไหมล่ะเราก็ควรที่จะต้องสิ้นสุดไม่ควรจะเกิดอีกนะถ้าเรารู้ด้วยปัญญาวิถีแต่นี่เราเกิดมาในชาตินี้แสดงแหมว่าเหยื่อที่มันมีมันคงจะโอชาน่าดูเชียว เราถึงหวบฮุบลงไปแล้วก็โผล่มาร้องแว่แว่เกิดมาเป็นมนุษย์อีก เนี่ยเราก็ต้องมาเวียนว่ายกันมาแก่เฒ่าอยู่ตรงวันนี้นะ มาเจ็บๆออดๆแอดๆดีบ้างไม่ดีบ้างนะเนี่ยแล้วเราจะฮุบเหยื่อไหมล่ะ <coughs> นี่แหละเนี่ยผู้มีปัญญาก็พอเถอะนะ พอละเนี่ยไม่เอาละเหยื่อที่มาล่อเรานะ โลกนี้ดูสวยไหมนะเราก็หลงไหลในความสวยงามของโลกนี้ก็กลับมาเกิดอีกอย่างนั้นเหยื่อนิดเดียวแค่นั้นหลงในความสวยงามก็มาอีก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ทำให้เราหลงไหล มาอีกแล้วเป็นไงที่ยาวเลย ไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บตายซะเมื่อไหร่เกิดเราทำโอ้โห ทำดีมาสักตั้งนานพอเกิดอีกทีนี้อายุยาวเลย เนี่ย แล้วก็อยู่ไปเถอะเนี่ย แถมมีเจ็บหัวป่วยไข้มีกระสอบกระแสต้องหาเงินอยู่ร่ำไปพอเกิดปุ๊บต้องหาเงินปั๊บอีก บาทสองบาทมันก็อยู่ไม่ได้ก็อยู่ ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นี่เหยื่อนิดเดียวทำให้ชีวิตเราต้องโอ้ อะไรต่ออะไรบานตะไทยไปหมดเลย เนี่ยยันนี่ถึงขั้นตายเนี่ย หากว่าเราหลงไหลไปเนี่ย ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีการล่อนี่ล่าสุดที่เขามีวิธีการเอาสาวไปล่อ ก็คือให้หนุ่มมาง้อมาขอมาเกาะแกะเกาะแกะให้ทางฝั่งอีกคนนึงก็ดักตีอยู่ละสุดท้าย โดนตีโดนยึดโดนริบโดนล้วงเอาทรัพย์ไปใช่ไหมนางนกต่อทั้งหลายนี่ก็มี นี่ยุคสมัยนี้มันอันตรายหรือไม่ก็มาทางออนไลน์อย่างเราก็โดนไปแล้วนะเราถึงขั้นต้องปิดเพจทิ้งด้วยซ้ำไปเพราะว่ามาจะปฏิบัติธรรมที่แท้มิจฉาชีพกันอยู่ เนี่ยโดนกดลิงก์กดไลค์ไปเละเทะไปหมดเลยทีนี้โอ้ เนี่ยเสียหายพระสงฆ์เราก็ต้องมีเยอะแยะนะที่โดนไป เนี่ยพอโดนแฮ็กได้ก็ไปยืมเงินนะเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอโดนยืมเงินต้องลงเฟซนะรีบแก้กัน เพราะว่าพอเขาแฮ็กได้เนี่ยเราไปกดลิงก์กดไลค์กดยืนยันกับเขาเขาก็เข้าถึงพื้นที่เราได้เสร็จเลยทีนี้โดนรวบ นะเอาเฟซไปเป็นของเขาเฉยเลย เราก็เสียหายเขาก็ไปใช้เลยเป็นของตัวเอง เนี่ยเราก็ห้ามอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ต้องปิดทิ้งอย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในส่วนของการที่เรานั้นติดกับเข้าแล้วเนี่ย ไม่แคล้วดับลง ทำไมจึงดับลงก็มันก็ไม่รอดก็โยมเคยเห็นกาวดักหนูนะ มันไม่ใช่ดักแค่หนูโยมมันมาหมดมดก็ตายจิ้งจกก็ตายหนูก็ติดหนึบไปไหนไม่ได้ก็ตายเนี่ยคือเข้าไปเขามีเหยื่อวางตรงกลาง จะเป็นของชอบมาแล้วแต่นะจะเป็นอะไรก็ตามแต่แล้วแต่เขาจัดวางมันน่าหลงไหลมันก็เข้าถึงโยมหนูนะ มันจะรู้อะไรไหมเดี๋ยวก็แปะติดหนึบโอ้ยภาพสมัยเด็กๆเนาะดักหนูเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงแมวสมัยนั้น แล้วก็เห็นโอ้โหอนาจใจนะ ก็ย้อนกลับมาคิดถึงตัวเราเองนะว่าเรานี่ก็คงเป็นเหยื่อเยอะเหมือนกันโดนไม่รู้อะไรต่ออะไรจนป่านนี้ น่วมไปหมดแล้วเดี๋ยวโดนยิ่งกว่ากระท้อนเนี่ยทุบจนน่วมไปหมดแล้วเนี่ยจนมาอยู่ถึงป่านนี้นะ งั้นติดกับเท่านั้นแหละ ติดกับก็แล้วไม่แคล้วดับลงสติมั่นคงมุ่งตรงทางควรนั้นกว่าจะรู้เนื้อรู้ตัวก็ยก ไอ้ที่ยังรอดเนี่ยบางทีปลามันติดเบ็ดแล้วมันเข็ดมันก็ไม่กลับมากินเหยื่ออีกนะถูกไหม ถ้ามันเข็ดมันก็ไปสำคัญมันไม่เข็ด แต่ก็ยังไม่เคยเจอปลาซ้ำที่มันมีรอยตวัดนะสองรอบยังไม่เคยแต่ว่าคนอื่นเขาคงจะเคย คือมันก็ยังอยู่ในกรรมของเขาที่เขาต้องเจอนะคือต้องเป็นอย่าง เหมือนเราขับรถชนใครเราคงไม่กลับมาชนกับคนนั้นอีกรอบหนึ่งถูกไหมมันอาจจะไปแล้วไปเลยนะมันหมดกรรมกันไปก็ต่างคนต่างไปหรือชนใหม่ก็เป็นอีกเรื่องนึงอีกเคสหนึ่งอีกคนหนึ่ง แต่ถ้าจะเอ๋ชนอยู่ยายตาคนนี้ยายคนนี้เดี๋ยวก็ชนเดี๋ยวก็ชนกันทั้งปีเอ๊ะมันก็คงไม่ใช่นะ งั้นเมื่อเราติดกับเข้าแล้วมันต้องฉลาดนะมันต้องรู้จักในการที่จะ แยกย้ายในการที่จะไม่เผลอไผล งั้นความมั่นคงของสติที่เรามีนั้นมันก็จะทำให้เรามั่นเรามุ่งตรงไว้คือไม่ล็อกแลก ไม่วอกแวกไม่เหลวไหลไม่ไปในทางที่มันผิด ไปในทางที่มันเหมาะควรเหมือนกัน งั้นมุ่งตรงทางควร โมทนาครอบครัวทรัพย์ทรงถวายปัจจัย 1,000 บาทไทย ไปอินเดียก็ไปแลกได้ 2,800 รูปีนะ ก็โมทนาบุญกันในการนี้ก็รวบรวมปัจจัยไว้เพราะว่าไปนี่ก็ไป ไม่ได้ว่าจะมีทรัพย์ไปนะพี่เดียวไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่อง เงินทองที่จะต้องขนหอบไปไม่ใช่นะอันนี้เราไปก็เพราะว่าส่วนของการไปก็ส่วนหนึ่งเพราะนี่เป็นเรื่องของวัดวารามเราก็พัฒนาไปเพราะว่ามีตัวเลขที่รอรับอยู่แล้ว มีระบบกรรมการมีผู้ดูแลมีผู้บริหารช่วยกันดูแลรักษา อนาคตเราก็จะชัดเจนละ ตั้งแต่มกรานี้เราก็จะเริ่มเป็นวัดเป็นวาในการพัฒนานี่มันต้องชัดเจนลงตัวซึ่งคณะสงฆ์ท่านก็ นะไฟเขียวพร้อมทุกอย่างนี่นั่นอะไรที่เราลุยกันมาเหนื่อยล้ากันมาแล้วก็ทำแล้วก็เล่าให้ท่านฟังนะเพราะสมัยก่อนก็ต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินล้างหนี้ให้กับครูบาอาจารย์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ เคลียร์ให้ท่านจะได้ไม่ค้างค้างในส่วนนี้ นั้นของใหม่ก็เป็นเรื่องของวัดแหละเราก็ลุยกันไปเต็มที่ เรื่องการพัฒนาในส่วนของการก่อสร้างใดๆก็ตามที่เราก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ ของเก่าก็นี่ไม่มีก็จบกันไป นี่ก็เป็นเรื่องเราต้องทำไม่ทำมันก็ไม่ได้เนี่ย ทุกอย่างก็ต้องให้มันถูกต้องอยู่ในทำนองครองธรรมที่มันเหมาะสมไป ไม่งั้นมันก็อันตรายอันตรายไม่ใช่ใครกับตัวเราเองนะตัวเจ้าของเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะเด้งซะ ก็อยู่ยากอีกในชีวิตหนึ่งถ้าเราเป็นอย่างนั้นฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องให้ใสแจ๋วไว้ และในส่วนของญาติโยมอุปถัมภ์ในเรื่องการเดินทางอินเดียก็ไปสร้างบุญกันไปเดียวไปเนี่ยซื้อดอกบงดอกไม้ไหว้พระบูชา ใช้จ่ายนะทุกอย่างโยม ไปเนี่ยเหยียบลงพื้นปุ๊บต้องมีสตังค์จ่ายปั๊บเราก็รู้ทันทีนะคนย้ายภพย้ายภูมิเนี่ยพอลาโลกนี้ปุ๊บต้องใช้บุญทันทีในการที่จะเริ่มต้นสตาร์ทช่วงดวงจิตที่เราจะต้องไปอุบัติเกิดขึ้นในที่นั้นที่นี้มันต้องใช้บุญนำไปทั้งนั้น ถ้าไม่มีแล้วก็ตกหัวภาพไปสู่นรกนะออกจาก สนามบินเขาออกไปไหนไม่ได้ไม่มีตังค์เงินโยมใครก็จะปล่อยให้ไปไหมนอนวัดก็ยังพอนอนได้แต่มันจะไปยังไงก็เดินสิ ใช่ไหมมันก็เรียกรถก็ไม่ได้ถ้าไม่มีสตางค์เลย แต่ลงบินตรงลงถึงเขาได้แล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้วถ้าไม่มีทรัพย์ แต่พอมีทรัพย์แล้วก็เริ่มมีสุขแล้วเพราะว่าเรียกรถเรียกราไปเนี่ยวัดวารามไปขอข้าววัดกินยังพอได้ ในส่วนนี้กลับอีกอะค่าตั๋วเครื่องบินกลับก็ต้องมีใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นตัวเลขทั้งนั้น เนี่ย เราเนี่ยถ้าลาโลกนี้ก็ต้องบุญทั้งนั้นที่เราทำไว้ สตาร์ทด้วยบุญเลยพี่ยกเว้นแต่ถึงมรรคผลนิพพาน ดับแล้วใช้มรรคผลนิพพานเป็นที่หมายอยู่ก็ถึงด้วยสำเร็จด้วยก็ เบาบางไปก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายในส่วนนี้ งั้นเราเองต้องรู้ว่าเหยื่อ รูปแบบต่างๆโยมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่พร้อมรับเหยื่ออยู่ทุกช่องทางที่มี ที่ตาไม่เห็นรูปหรอกแต่หูฟังเสียงเฉยเลยพี่โยม ที่หูฟังไม่ได้ฟังเสียงแล้ว กลิ่นมาเฉยเลย บางทีเนี่ยกลิ่นไม่ได้มา ลิ้มรสไป บางทีก็สัมผัส สมัยตอนเด็กๆแม่ก็เล่าให้ฟังเขามีเกมอะไรนะเอามือเข้าไปล้วงจับดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ยังเล่นกันอยู่นะแล้วก็ให้ทายเอาเองว่าข้างในเขาใส่อะไรไว้นะแล้วก็มันก็เป็นภาพที่มีความสุขใจเห็นคนอื่นจับคนนี้เราก็อยากจับบ้างนะก็เป็นอย่างนั้นเอามือล้วงไปไม่เห็นนะแค่สัมผัสเดาเอาเป็นอย่างนี้เนี่ยดูในคนเราเสียเงินด้วยนะ ไปเล่น สนุกกันเท่านั้นเองในเรื่องพวกนี้อ้าวเดี๋ยวหมดซะแล้ว30 นาทีนี่เล่าให้ฟังว่าเหยื่อมีคุณโยมอย่าไปหลง ในเหยื่อจะติดกับดักนะในเรื่องเหล่านี้ก็เสร็จเลยกับดักกิเลสทั้งหลายนะที่มา ครอบงำชีวิตของเราอย่างความโกรธก็เป็นกับดักหนึ่งทำให้เราต้องเวียนว่ายความโลภก็เป็นกับดักหนึ่งความลุ่มหลงยึดติดต่างๆก็เป็นกับดักหนึ่ง เราต้องระวังในเรื่องพวกนี้ งั้นเขาอยากได้ของเขาแล้วก็ต้องเสียของเราไปก็คิดง่ายๆอย่างนี้ก็จะง่ายเวลาหมดแล้วก็ฝากไว้ในเรื่องบุญด้วยนะคุณโยม นั้นโอกาสที่มีก็ให้ญาติโยมอิ่มเอมเป็นปรีนะบุญนี้ก็ขอให้เกิดความสวัสดีทุกคนทุกท่านเถิดอายุวัณโณสุขังพลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร